คือเป็นวันนิพพาน ของพระโมคคัลลานะ ท่านนิพพานหลังจากพระสารีบุตร ซึ่งพระสารีบุตรนิพพานไปแล้วเมื่อวันลอยกระทง หลังจากนั้นอีก15วัน พระโมคคัลลานะถูกโจรทุบ คิดว่าตายแล้ว ลากไปทิ้งไว้ในป่าข้างกุฏิ ตอนนั้นท่านวัย80ปี อายุ สังขารโลกเท่ากับพระพุทธเจ้า เป็นเทวดาลงมาเกิด เพื่อจะเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ก็เลยอายุเท่ากัน พอโจรทุบเสร็จเห็นตัวนุ่มนิ่ม จับชีพจรไม่ปรากฏ เอามืออังลมหายใจ ที่จมูก ก็ไม่มี ทำให้โจรเข้าใจว่าตายแล้ว เลยลากไปทิ้งไว้ ในป่าหญ้าข้างกุฏิ เหตุเกิดที่ ราชคฤห์แคว้นมคธ พอโจรไปแล้ว ท่านได้สัญญาสติกลับคืนมา ฟื้น รูปเนื้อรูปตัวแล้ว เดินได้ ก็เลยเดินไปหาพระศาสดาที่วัดเวฬุวัน บอกวิบากกรรมอันใด แก่ถึงป่านนี้โจรก็มาทุบ ไม่รู้ว่ามันเห็นประโยชน์อะไร จากการตายของเรา พระศาสดาก็เลยบอกโอ้ยโมคคัลลานะ ประโยชน์ของพวกโจรก็คือถ้าเธอตายแล้วนี่ลาภสักการะจะไปเกิดที่พวกเขา ตอนนี้นะเธอไปแย่งทรัพย์ลาภสักการะจากชาวบ้านมา โดยเธอไม่รู้ตัว คนเขาไม่เอาปัจจัยทายทานภัตตาหารไปถวายแก่พวกเดียรัจฉี เพราะเธอมีฤทธิ์มีญาณ เขาก็เลยหันมานับถือเธอ ทำให้ลาภสักการะของ เดียรัถี ลัทธิอื่นๆล่อยหลอ ดังนั้นการตายของเธอนั้น เป็นความปรารถนาของเดียรัถี และข้าพระองค์สมควรจะตายหรือยังขอรับ <laughs> ท่านก็ถาม พระพุทธเจ้า แต่ด้วยวัยนั้น ก็แก่งอมแล้ว80ถ้าจะตายอย่างไร ก็พร้อม พระศาสดาก็เลยบอกแล้วเธอจะตายที่ไหน นั่นแปลว่า ไม่คัดค้านแล้ว ท่านตรวจด้วยพยานเนี่ยว่าอัครสาวกทั้งหลายที่ผ่านๆมาในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ล้วนแต่ นิพพาน ดังนั้นแม้ยุคของเรานี้ก็จะเป็นเช่นนั้น ก็เลย ถามจะตายที่ไหน บอกจะไปตายที่การคีรี ภูเขาที่มีหินดำ เขาหิน ก็อยู่แถวนั้นแหละ แถวเมืองราชคฤห์นั่นแหละ อยู่ในแคว้นมคธ ท่านก็เลยทูลลา นิพพานกับพระเจ้าเสร็จครับ ไปแล้วผู้คนทั้งหลายพระทั้งหลาย อรหันต์ ญาติธรรม ตามท่านไปที่การคีรี แล้วท่านก็ไปทิ้งร่างที่นั่นแหละตายกับเผากัน พระศาสดาก็ ไปอยู่ในงานนั้นด้วย นะนี่แหละวันแรม15ค่ำ เดือน12วันสิ้นปีข้างขึ้นพอดีเลยใช่ไหม ข้างแรม สิ้นปี จักราศี คือชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสียงแม่แม่แม่วอกละกาจอกุลเนี่ย12ปีนี้เรียกจักราศี ท่านนิพพาน เสร็จแล้วก็ พระ เก็บกระดูก แล้วก็มาสร้างเป็นสถูป เจดีย์ ให้คนกราบไหว้ ไว้ที่วัดเวฬุวัน ใครที่ได้กราบไหว้กระดูกของอรหันต์ หรือได้ระลึกนึกถึงพระอรหันต์ ถ้าจะไม่ใช่กระดูกก็คืออย่างอื่นก็ได้ เป็นจีวรของท่านรัดประคตของท่านบาตรของท่าน รองเท้าที่ท่านเคยใส่ไม้เท้าที่ท่านเคยถือ เป็นเจดีย์ทั้งนั้น เป็นที่ระลึกได้ทั้งนั้น โน้มนำมาให้เกิดบุญในจิตในใจของผู้โน้มได้ทั้งสิ้นเลย ใช่แต่จะเป็นกระดูก อัฐิธาตุอย่างเดียว อันนี้เป็นวัน พิเศษสำหรับพวกเรา ชาวพุทธ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ระลึกนึกถึงกันแพร่หลายนัก นอกจากสายใกล้สายตรงนะ ยังไม่ลืม ยังไม่ลืม วันนี้เป็นวันของใครของใคร ดังนั้นบุญกุศลทั้งสิ้น ที่ทายาทในทางธรรม พุทธศาสนิกชน คนในรุ่นกึ่งพุทธกาลเช่นพวกเราทั้งหลาย ก็ยังระลึกใน บุญคุณ ของพระอัครสาวก โมคคัลลานะ หรือว่าโกลิตะ รูปนี้ได้ ยังไม่ลืมเลือน โดยบุญกุศลที่พวกเราบำเพ็ญมา จากการสืบทอดของท่าน เป็นต้นเป็นเหตุด้วย จึงทำให้เราอบรมตนเองหวังจะเป็นคนดีคน ไม่มีกิเลส เหมือนกับท่านโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ ได้รับมรรคผล ซึ่งโพธิปักขิยธรรม37ประการแล้วฉันใด อภิญญา6ที่ท่านได้รับแล้ว อันเป็นคุณสมบัติ ของการปฏิบัติในพุทธศาสนาที่ยิ่ง ท่านได้รับผลอย่างใดขอผลนั้นจงปรากฏแก่พวกเรา ทั้งหลายด้วยเถิด เราจะพยายาม กระทำตามให้ยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องอุทิศบุญให้ท่านนะ ท่านประสบความสำเร็จแล้ว ในการสร้างบุญสร้างบารมีไม่บกพร่องแล้วท่านจึงได้อรหันต์นะ ไม่ต้องยกบุญให้ท่าน ได้ให้แต่คำพรคำสรรเสริญนะ ถูกต้องแล้ว เพียงพอแล้ว ไม่ต้องเอารูปท่านมาตั้งแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำไปให้กินอยู่ นั่นเป็นการ กระทำที่ผิด ระบบของจักรวาล ท่านไม่ได้สอนอย่างนั้นไปทำกับท่านอย่างนั้นโอ้ดีนะถ้าว่าท่านไม่โกรธแล้ว เฉยอยู่แต่จริงๆไม่ต้องแล้ว ไม่กินไม่นอนไม่ตาย ไม่เศร้าหมองแล้ว อรหันต์ทั้งปวง อ่ะ ต่อไป รับพร เป็นภาษาบาลี อธิษฐานในจิตในใจ ตามที่มุ่งมา่ปรารถนาเป็นภาษาไทย ก็ไม่ผิด ต้องการจะอุทิศหรือว่ายกผลบุญนี่แหละ ให้กับจิตดวงใดทั้งหลายอย่างไร ยกให้โดยประทับใจแก่ตัวเองเลย บุญยกให้เท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่เสี่ยง ยิ่งยกให้บ่อย ยิ่งมีพลังมาก นี่เป็นการ พิเศษ ของทรัพย์ที่ชื่อว่าบุญ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับทรัพย์ที่ชื่อว่า ข้าวน้ำ ขนม ของใช้ ของมนุษย์นี่เมื่อให้กันแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งน้อยลง ยิ่งให้ยิ่งหมดไป แต่อริยทรัพย์ คือบุญนี่ ยิ่งให้ยิ่งพอกพูน ทำครั้งเดียวให้ได้ตลอดชีวิตเลย ให้ได้ข้ามภพข้ามชาติเลยก็ได้ ระลึกถึงนั่นเอง ยกผลบุญให้ อย่างคนที่เขาเคยบวชครั้งเดียวอะ ยกผลบุญบวชให้ตลอดชีวิตจนกว่าตัวเองจะตายเลย นึกถึงอะไรได้นึกถึงความดีอย่างอื่นไม่ชัดเจนว่ะ แต่เราเคยบวช ยกผลบุญแห่งการออกบวช ให้แก่จิตทั้งหลาย ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขัง พลัง